และนี่ก็คือหน้าไม้ลูกดอกระเบิดครับ นี่ถ้ายิงคนจากบนนี้จะโดนหรือเปล่าเนี่ย โดนด้วย ตัวละครผู้ต่อสู้กับซอมบี้มากว่า 10 ปี มาลุยโหมดซอมบี้จริงๆจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เฮ้ย ในนี้มีซอมบี้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่มันผีกระสือ อุ้ยโดนโดนโดนบึ้มเรียบร้อยดาวไปหนึ่ง อุ้ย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 ยังเอาฮะหน้าไม้ระเบิด กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ Call of Duty Warzone มีตัวละครใหม่จาก The Walking Dead เข้ามาอีกแล้วครับ ที่ผมใช้คำว่าอีกแล้วก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งริกทั้งมิโชน ผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับทั้ง 2 ตัวนั้น และนี่ตัวที่ 3 จากซีรีส์ซอมบี้ชื่อดังอย่าง The Walking Dead ก็ไม่พลาดฮะแดริลดิกสันเรียกได้ว่าเข้ามาถูกจังหวะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ในเกมเขามีโหมดซอมบี้ให้เราได้เล่นกันในช่วงฮาโลวีนนี่แหละตัวจากซีรีส์ซอมบี้มันก็ต้องเอามาสู้กับซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าชุด bundle แดริลมูลค่า 600 กว่าบาทเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกที่ได้ครับตัวละครแดริลดิกสันนี่ฮะอันนี้จะเป็นชุดที่พี่แกใส่ประจำตอนเข้าป่าออกล่าสะกดรอยตามอะไรประมาณนี้สะพายเป้หนึ่งใบพร้อมกับหน้าไม้คู่ใจครับผมคาใจอย่างเดียวเลยเสื้อกั๊กหนังติดปีกหายไปไหนเอ้ยทำไมไม่เอาชุดนั้นมา ถ้าแต่งตัวแบบนั้นนี่โคตรจะแดริลเลยนะฮะมันเป็นภาพจำเลยไงเห็นแล้วรู้เลยว่าเนี่ยแดริลมาดูอีกชุดหนึ่งครับนี่ Commonwealth Operative ในหนังแดริลไปใส่เสื้อนี้ตอนไหนวะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นชุดขาวๆไม่ใช่เหรอฮะทำไมมันมาใส่ชุดนี้ได้เนี่ยอันนี้ถ้ามองผ่านๆแว็บแรกนี่ไม่ใช่แดริลดิกสันนะเป็นตัวละครจาก Death Stranding ซะมากกว่า <laughs> เหมือนกว่าเยอะเลยนะและแกมาพร้อมกับปืนกระบอกนี้เลยครับปืนไรเฟิลจู่โจมโฮเกอร์556ปืนกลมือสไตเกอร์แล้วก็หน้าไม้แดริล crossbow ได้ท่าไม้ตายทันดิกสัน มานี่เลยขอแดริลโอ้โหเอาลูกดอกโอ้โห เอาลูกดอกแทงตายบ้านี่ไงสติ๊กเกอร์ติดปืนปีกแดริลครับแล้วก็ได้หน้ารอโหลดเป็นแดริลหล่อๆแบบนี้เลยครับก็ประมาณนี้นะครับ bundle ราคา600กว่าบาทถ้าเป็นคุณผู้ชมจะซื้อหรือเปล่าแต่สำหรับแฟนซีรีส์ The Walking Dead อย่างผมไม่เหลือซื้อเรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดูปืนพี่แดริลกันก่อนมีการใส่ hand stop ช่วยควบคุมปืนมีการเปลี่ยน magazine เป็นตัวยาว40นัดมีการเปลี่ยนกิ๊บจับควบคุมการสะบัดแล้วก็เปลี่ยนพานท้ายเป็นควบคุมแรงถีบแล้วก็มีการใส่ Red Dot MK3 Reflector อีกแล้วและปืนวันสิ้นโลกนี่พลาดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยสกอตเทปนะ ปะเต็มไปหมดเลยนะครับมีการเขียนติดตัวปืนไว้ด้วยนะ Hope is not lost นะคือยังไม่สูญสิ้นซึ่งความหวังนี่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะฮะลองยิงดู ไอ้บ้าโคตรดีด <laughs> แดริลนายแต่งปืนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแต่งใหม่ให้ดูนี่ครับผ่านการปรับแต่งมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะยิงดีขึ้นขนาดไหนนะครับ นี่ไง นี่ไง โอ้โหแดริวอึ้งดินี่ <laughs> นี่คือโฮเกอร์556ที่ควรจะเป็นไอ้บ้าเอ้ยแดริวแต่งปืนกระจอกมากนี่ฮะใครอยากแต่งตามใส่ตามนี้เลยเด้อแล้วมาดูอีกกระบอกกันต่อ โอ้โหลำกล้องยาวสุดเลยเหรอ แมกกาซีนบรรจุ48นัดครับ กระสุน.45บอกเลยสนั่นสถานทุ่ง แสงปากกระบอกปืนโคตรใหญ่อ่ะ อุ้ยเกือบมองไม่เห็นเป้าแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวผมลืมเรื่องเอฟเฟกต์กระสุนไปเลย หุย ยิงเป็นลูกดอกธนูครับ ว้ายแล้วโอ้โหมีหัวซอมบี้โผล่มาด้วยอะไรวะเนี่ยเอาใหม่นะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยโคตรเจ๋งเลย โอ้โหเป็นธนูว่าเท่แล้วมีหัวซอมบี้โดนปักอยู่ด้วยเจ๋งจ้าด นี่ครับ ถือว่าเป็นปืนที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่มันดีกว่านี้ได้อีกนะฮะเดี๋ยวลองดูปรับแต่งใหม่เรียบร้อยเพิ่งเห็นเขียนที่ตัวปืน Little Ass Kicker นะนักเตะตูดหรือแปลได้อีกอย่างก็คือตบเกียนแตก นี่ โอ้โหยิงอย่างกับ AI บ้าเอ้ย อันนี้มัน SMG จริงวะเนี่ยปืนยงปืนยาวไม่ต้องใช้กันละ มาดูหน้าไม้กันอีกตัวครับบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่ผมไม่เคยคิดที่จะใช้มาก่อนในเกมนี้นะฮะ หุยลูกดอกระเบิดวะเนี่ย หุยจริงด้วย โอ้โห โอ้โห ถ้าดอกเดียวไม่ตายอันนี้มีเคืองนะฮะขอบคุณมากที่นัดเดียวตายนี่ฮะ เรียบร้อยโอ้ยขอแค่ลูกดอกปักอะยังไงก็ตายเล็งช้าไปหน่อยนะ โอ้ นี่ครับนี่ครับของดีไกลๆ อุ้ยไกลๆนี่ความแม่นยำมันจะลดลงนะครับแล้วก็กระสุนเดินทางช้าด้วย นี่เต็มกระบาล บึ้มโอ้น่าลองน่าลอง <laughs> แต่บอกเลยผมน่าจะยิงไม่ค่อยโดดนะมันยิงยากมากดูดิ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอา SMG ไปเล่นกับหน้าไม้ดูก่อนนะครับคือจะไม่เล่นหน้าไม้ก็ไม่ได้ไงแดริวมันต้องใช้จะได้ตรงตามตำราซีรีส์เดี๋ยวผมจะลองโหมดนี้ก่อนนะครับนรกบนดินไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะอะไรเนี่ย อันนี้คือโหมดอะไร เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยทำไมมันเต็มไปด้วยหมอกควันเฮ้ยบนนั้นอะไรอะ แมงกะพรุนไอ้บ้าเอ้ยเห็นแล้วอยากกินแมงกะพรุนย่าง บนนี้มีอะไร เฮ้ยมันเหมือนด่าน Shipment เลยตรงนี้เฮ้ย มีคนลงมาด้วย เอามีคนดาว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 งั้นมาเลยงั้นมาเลย มานี่เลยขอแดริวโอ้โหเอาลูกดอกโอ้โห เอาลูกดอกแทงตายบ้า อู้หละละอู้หละละเดี๋ยว ผมไม่รู้จะตื่นเต้นตรงไหนก่อน โอ้โหนี่มันอะไรกันด่านที่เราคุ้นเคยกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เว้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาให้แดริวเสียบเหรอมาดินี่ ท่าปิดฉากโคตรเท่ อันนี้มันคือด่าน Shipment นี่หว่าบนเนี้ย ข้างบนนี่คือด่าน Shipment ครับ เอาล่วงไปนู่น นี่ไงนี่ไงอะไรล่ะ อะไรล่ะเดี๋ยวคนลงมาเยอะมากข้างบนเนี่ย โอ้โห โอ้โหมาดิครับมาดิครับ อะไร อะไรวู้ ปืนโคตรดีอ่ะปืนแดริวอ่ะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโดนแล้วโดนเล่นคืนโอ้ ผมขอลองย้ายโซนดูบ้างไอ้แมงกะพรุนนี่ยังงงอยู่เลยมันคืออะไรวะเนี่ย ไปเล่นข้างล่างดีกว่า เมื่อกี้เหมือนเห็นคนแวบๆไปไหนแล้ววะ โอ้ยยิงไม่โดนไอ้บ้าธนูลอยช้าจัด โอ้ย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  โอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย อุ้ยปักหัวปัก ดาวเรียบร้อย ดาวเรียบร้อยดิ ไอ้บ้าเอ้ยกระสุนหมด เออซ้ำเรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ยหน้าไม้กระสุนน้อยจังวะ หากระสุนเพิ่มก่อน ว้าวอะไรวะหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ ตกใจ ผมก็นึกว่ามันทำอะไรได้ไอ้บ้าสรุปมันคือโหมดอะไรวะเนี่ยมันน่าจะเป็นโหมดที่เอาไว้ทำ quest ทำอะไรงี้ครับแต่ว่าผมไม่ได้ดูมาก่อนถือว่าเรามาปั๊มเวลปืนเล่นแล้วกัน ว้ายคน อันนี้คืออะไรเนี่ย ขอกระสุนหน่อยกระสุนว้าว ว้าวไอ้บ้า มัน jump scare กันอย่างต่อเนื่องไอ้บ้า โอเคได้กระสุนหน้าไม้แล้วครับได้กระสุนหน้าไม้แล้วไปลุยกันต่อ มาดิมาดิ เออ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันวิ่งกับปืนมาทุบ มันวิ่งกับปืนมาทุบโอเคเข้าใจแล้วคือโหมดนี้ไม่มีอะไรเลยครับแค่ลงมาไล่ยิงกันเฉยๆแล้วมันก็จะมี quest อะไรต่างๆซึ่งผมไม่ได้กดรับภารกิจมานะครับ เอาเป็นว่าเรามาลองปืนเล่นๆแล้วกันครับ นี่ไง ขอลองปืนนี้หน่อย
Hostile Mosquito is online.
โอ้โหเป็นไงโพเกอร์556เฮ้ยโคตรนิ่งเลยอะ นิ่งมากเลยครับ ว้าว ไอ้บ้าเอ้ยมันมีแต่อะไร <laughs> มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอหลบแป๊บ โอ้ขอหมอบทำความหายใจแป๊บหนึ่งความหายใจคืออะไรวะโอเคครับผมแวะมาเปิดกล้องแป๊บหนึ่งผมว่าโหมดนี้มันมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลย <laughs> อยากเก็บ reaction ตัวเองว่ามันมีอะไรให้ผมได้สะดุ้งอีกไออย่างแรกเลยก็คือไออันนี้ นี่มันน่าจะทำให้เรากัน ไอ้บ้าเอ้ยยังไม่ได้ ไปแตะเลย แล้วในนี้คืออะไรโอ้ย เฮ้ยโคตรเจ๋ง เข้ามาในนี้แล้วกลายเป็นโหมด third person ครับไอ้บ้ากลายเป็นโหมดมุมมองบุคคลที่3แต่เซ็งอย่างเดียวมันไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยในเนี้ยนู่นๆเขาอยู่กันตรงนู้นอะ แล้วเราเล็งยังไงวะเนี่ย เราเล็ง scope ไม่ได้เลยเหรอ อ๋อยิงออกไปก็ไม่ได้ โอ้ต้องออกครับ ไม่มีใครเลยในนี้ไปที่อื่นก็ได้ นี่ไงโอ้โหนิ่งนิ่งระดับเลเซอร์ แม่ นี่ปืนเหลืออะไรเนี่ย ว้าย <laughs> โอ้ยหลบไม่พ้น มีเพื่อนก็ไม่บอกเราไปสำรวจหลายๆที่ดีกว่าว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง ไอ้ตรงกลางนี่ประตู warp แน่เลย นี่ไงโอเคโอเค เตรียมใจไว้ก่อนแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ นี่ไงนี่ไง <laughs> warp อีกปึ๊บ โอ้โห warp ทะลุโลกมาเลยมาคนละทิศคนละทางเลยว้า โอ้ยขาหัก ขาหักอีกกลางล่มไม่ทัน มีอะไรให้เราเล่นอีกเนี่ยโอ้ยมีตรงนู้นอีกโซนนึงครับ โซน third person จะมีคนมาหรือเปล่าหนอตรงนี้ ว้าวว้าวว้าว มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมเอ๊ะทำไมโซนนี้ไม่มีใครมาเล่นเลยอะ ยิงออกไปก็ไม่ได้ครับยิงออกก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไร สวัสดีครับอ๋อหรือมันยิงกันไม่ได้อยู่แล้ววะในโซนเนี้ย แล้วถ้าออกไปอ่ะออกไปนี่คือหวดกันเลยเหรอ ถ้าผมออกไปจะเป็นไงวะ ยิงเข้าก็ไม่ได้ครับยิงออกก็ไม่ได้ มันน่าจะเป็นโซนแบบเอาไว้ทำภารกิจนะครับโอเคเราไปเล่นข้างนอกดีกว่า ไปเลยวู้ฮู้ โอ้โหสนุกว่ะ อะไรล่ะจ๊ะ มานี่ขอแดริวใช้ลูกดอกสักทีหนึ่งสวัสดีครับพี่ <laughs> มันสะใจมากเลยหน้าไม้ กระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ยลืม reload นี่ฮะ เห็นแล้วหิวแมงกะพรุนย่างกันไหมครับ โอ้โหสยดสยองเหมือนไส้ผีกระสือ เรายิงมันลงมาได้ไหม เราทำอะไรมันไม่ได้เลยเลยนะ โดนแล้วเอ้าไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ไม่ตายได้ไงมานี่ไม่ตายได้ยังไงไม่ตายต้องซ้ำแบบนี้นี่ เฮ้ยในนี้มีซอมบี้ อะไรวะเนี่ย นี่อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยโอ้โหชักโครกสภาพไม่น่าใช้สุดๆสุขาภิบาลมาตรวจด้วย ไม่ได้มาตรฐานนะอย่างเงี้ยสกปรกมากเลยนะ บึ๋ง ว้าวตกไอ้บ้าเอ้ย เกือบจะขึ้นไปหาอยู่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยโดนโดนโดนบึ้มเรียบร้อยดาวไปหนึ่ง ซ้ำไม่ได้ด้วยเสียงคนเยอะจังเลยตึกเนี้ย เสียงคนเอ้ยคนจริงด้วยคนจริงด้วย นี่ไงอุ้ยดาวดาวดาวโคตรแรงอ่ะ วู้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยมาเยอะจังเลยเว้ย ให้เวลาได้ reload แป๊บ โอ้โหอะไรกันนี่ <laughs> โอ้โหปั๊มเวลเพลินๆเลยนะหมดเนี้ย เว้ย อะไร ว้ายโอ้โหลูกซองเหรอลูกซองเหรอ เฮ้ยปืนโคตรดีเลยนะปืนแดริวเนี่ย นี่ไงนี่ไง วู้มาดิครับโอ้โหเทพเจ้าแห่งดาดฟ้าว่ะ ไม่มีใครเอาผมลงขอลองมาลงบนนี้หน่อย เฮ้ยไม่มีคนอยู่ด้วย เฮ้ย อะไรนะซูเปอร์แมนเหรอเมื่อกี้อุ้ยห้องอะไรเนี่ย โอ้สวยจังเลย อยากจะมีคนมาทำกราฟฟิตี้เรืองแสงไว้ เสียงอะไรข้างล่างเฮ้ยคนอยู่ข้างบน คนอยู่ข้างบน ข้างบนกับผีอะไรแล้วมันอยู่ข้างล่างวิ่งขึ้นมาอยู่ไหนกันครับพี่ๆตรงนู้นเหรอตรงนู้นเหรออุ้ยโดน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  อะไรของเขาเนี่ย step ไหนเนี่ยฮะ step ไหน อุ้ยระเบิดลงระเบิดลงไปแล้วก็ได้ <laughs> นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าผมยิงหน้าไม้มาจากบนนี้ จะโดนหรือเปล่ามาดูกันเห็นคนเต็มเลยนะแต่ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า ไปชูและนี่ก็คือหน้าไม้ลูกดอกระเบิดครับนี่ถ้ายิงคนจากบนนี้จะโดนหรือเปล่าเนี่ย โดนด้วย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเอาไม่ตายได้ไงวะ โอ้ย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  อย่างนี้ต้องซ้ำบึ้มไปดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนแต่ไม่ตาย อุ้ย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 โอ้โหโดนแต่ไม่ตาย อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ยอย่างนี้ต้องซ้ำอย่างเอาฮะหน้าไม้ระเบิด <laughs> ตายปะน่ะ ระเบิดดังตุ๊บ ว้าว ไอ้บ้ามีคนโดนได้ไงวะน่ะ อุ้ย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  เอาละฮะถือว่าเป็นการลองปืนพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปเล่นโหมด Zombie Royale กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่หน้าไม้นี่ไม่เอาแล้วนะไม่ใช้แล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วว้าวไอ้บ้าเอ้ยด่านวอนเดียวกลางคืนครับยังสวยเลย โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศยามค่ำคืน ของเมืองอันสวยงาม ว้าวไอ้บ้าไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยเนี่ย อันนี้คือ Warzone เหรอเนี่ยสวยมากสวยมากเฮ้ยไม่คิดเลยว่าด่านนี้ทำกลางคืนออกมามันจะสวยแบบนี้เฮ้ยคนมาคนมาข้างบนคนมาข้างบน โอ้โหนี่ไงปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ หน้าไม้นี่โยนทิ้งเลยไม่ใช้ใช้นี่ดีกว่า นี่ไง ว้ายไอ้เฮ้ย มาละนี่ <coughs> มา แดริว ผู้มาพร้อมกับหน้าไม้ของเขา เฮ้ยโอ้โหนี่ไง แดริวผู้จัดการซอมบี้ เอาละเว้ยตัวละครผู้ต่อสู้กับซอมบี้มากว่า10 ปี มาลุยโหมดซอมบี้จริงๆจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เราลงนอกด่านก่อนแล้วกันนะหาของก่อน เฮ้ย ไอ้บ้าไอ้มากันหลายตัวอีกอะจ้าโอ้โหมาถึงก็เป็นผีเลย อย่างไวเรียกว่างานด่วน <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ พอตายก็กลายเป็นผีฮะต้องไปหายา ไอ้บ้าไอ้งานไวอีกแล้ว งานไว <laughs> ให้ที่ยืนกับซอมบี้ด้วยยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ทันอะไรจะกลายเป็นผีอีกแล้ว ไอ้บ้าเปิดกล่องทำไมเก็บปืนก็ไม่ได้ <laughs> อ๋อในกล่องมีเข็มด้วยโอเคไม่ต้องฆ่าคนก็ได้ไล่หาเปิดกล่องดูนะครับโอ้แล้วโดนยิงเลือดไม่เพิ่มด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหงานหยาบ ว่าผี โดดขึ้นชั้นบนเลยแล้วกันนี่ แต่ข้างบนน่าจะมีคนว่ะ เฮ้ยโอ้ย ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เลยอะเข็มอยู่ข้างบนครับ แต่ไปเก็บไม่ได้เลย โอเค ต้องเก็บทั้งหมด4เข็มนะฮะตอนนี้เรามี2แล้ว ถึงจะเกิดใหม่ได้ ว้าย คนเดี๋ยวนี้มันโหดจังเลยอะ อ๋อเรากดมาคนเดียวจริงเราต้องเล่นกับเพื่อนดิ เราต้องกดมา4เดี๋ยวเรากดโซโล่ทำไมวะเนี่ยแถวบ้านเรียกอ่อนให้นะ เฮ้ยคนไอ้บ้าเอ้ยทำไม เมื่อก่อนเจอคนไม่กลัวขนาดนี้นะ นี่ไงเข็ม1เข็ม จัดมา นี่เข็มหนึ่งโอเค2เข็มแล้วฮะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ลูกซองมันขนาดนี้เลยก็ว่าทำไมเขาใช้ลูกซองกัน คือซอมบี้นี่ ไม่มีค่าอะไรเลย โอ้โห โหมดนี้มันต้องลูกซองจริงๆครับ ดูดิถือลูกซองกันทุกคนเลยนะ โห เอาหาปะเนี่ย คุณผู้ชมครับ เมื่อวานไฟดับใช่ไหม ผมก็เลยกะว่าจะมาอัดวันนี้ต่อ เข้าเกมไปปุ๊บ โหมดซอมบี้หาย เฮ้ย เขาปิดอัปเดตแก้ไขปรับปรุงอะไรหรือเปล่าทำไมโหมดมันหายไปวะ ผมก็เลยไป search ดู มีฝรั่งโพสต์ถาม เขาเอาโหมดซอมบี้ออกแล้วเหรอ ใช่ <laughs> ใช่ เฮ้ย มันคือกิจกรรมวันฮาโลวีนไง แล้วนี่ฮาโลวีนมันยังไม่ถึงเลย แต่อีเวนต์มันหมดไปแล้ว โอ้โห งานรีบ งานรีบเลย เล่นไม่ทันเลยโอ้ยรู้งี้หาเวลามาเล่นก่อนดีกว่า ไอ้บ้าเล่นไปตาเดียวเองโหมดซอมบี้ แดริวเหงาเลยทีนี้ซอมบี้ไม่มีแล้วในเกม เอ้า จบเลยเหรอคลิปเนี้ย เอาละปวดหัวละทีนี้ ไอ้บ้าเอ้ยกะจะจัดชักแชมป์ไฟดับทำพิษกะจะมาเล่นวันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> ตลกว่ะ ตลกร้ายมาก โอ้ยปวดกระบาล เอาไงดีฮะ รอเล่นภาคใหม่เลยไหม Black Ops 6 จะออกอยู่แล้วเนี่ย <sighs> เอาละฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน คอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยเนี่ย คอนเทนต์เหมือนมาลองปืนเฉยๆแล้วโหมดซอมบี้ไม่ได้เล่นนะโอ้ยกะจะเล่นอีกหลายตัวเลยนะ มันมีมาตั้งหลาย bundle วันฮาโลวีนอะโอ้โห พี่แกงานรีบ ผมว่าเขากลัวมันชนกับภาคใหม่เว้ย ผมก็ว่าอยู่ปกติอีเวนต์ฮาโลวีนโหมดซอมบี้อะไรพวกเนี้ย มันจะมาช่วงกลางเดือนท้ายเดือนตุลา แต่อันนี้ 23 ตุลา Black Ops 6 ภาคใหม่จะออกไงเขาก็เลยน่าจะเปิดก่อนนะครับ แล้วก็กิจกรรมก็หมดไปละเนี่ยแหละฮะ อีกไม่กี่วันภาคใหม่ออกละ เอาเป็นว่ารอเล่นภาคใหม่ทีเดียวเลยแล้วกัน โอ้โหเซ็งอุตส่าห์ซื้อแดริวมา700เล่นได้ชั่วโมงเดียว <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะโอ้ปวดใจปวดใจเลย